I wanna hear that new tune.
ครับผมวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาทดสอบ MG3 Hybrid ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่อง 1.5 มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ แต่ตัวแรงม้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รวมครับ เพราะว่ามันแปรผันตามตัวแบตเตอรี่ ก็คือถ้าแบตเตอรี่เยอะเนี่ยเขาจะบวกแรงม้าเข้าไป แต่ว่าถ้ามันแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยแรงม้ามันอาจจะตกลงมานะครับ แต่หลักๆเลยนะครับแรงบิดของเขาเห็นรถเล็กๆอย่างนี้นะครับ 250 นิวตันเมตรครับ ก็ต้องบอกว่าแรงบิดระดับนี้เนี่ยถือว่าเหลือๆนะครับในการใช้งานนะครับ ครั้งนี้นะครับเราทดสอบถือว่าเป็นสื่อมวลชนกลุ่มแรกๆในการทดสอบนะครับเขาอยากให้เห็นถึงสมรรถนะที่ดีของตัวรถนะครับว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมันสามารถวิ่งได้ประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหนครับการทดสอบในครั้งนี้เราขับจากกรุงเทพไปจนถึงเชียงใหม่นะครับเพื่อให้ดูนะครับทั้งอัตราเร่งในช่วงยาวๆหรือว่าอัตราเร่งในช่วงขึ้นเขาลงเขานะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าใหญ่สุดในกลุ่มรถไฮบริดด้วยกันนะครับข้อดีของแบตเตอรี่ใหญ่นะครับมันจะทำให้วิ่งโดยโหมด EV เนี่ยได้ยาวนานมากขึ้นนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวรถคันนี้เลยนะครับคันนี้ตัวเลขเนี่ยจริงๆเนี่ยผมออกเดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือวิ่งมาประมาณ70 โลแล้วนะสิ่งที่ผมเห็นเลยนะคือขับเรื่อยๆแบบใช้งานจริงนะครับอันนี้แบบไม่ได้ทำตัวเลขแบบเน้นการประหยัดน้ำมันอะไรมากมายนะครับเนี่ยอยู่ราวๆอยู่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดมากๆนะครับการทำงานคันนี้ทำงานคล้ายๆมอเตอร์ของตัวไฮบริดของทางฝั่ง Honda นะครับคือมีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับมอเตอร์ตัวหนึ่งก็คือทำงานปั่นไฟนะครับเป็น generator อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับตัวมอเตอร์หลักของเขาเนี่ยจะทำงานช่วงเกียร์1เกียร์2เวลาเราออกตัวเนี่ยมอเตอร์จะทำงานนะครับทำให้การออกตัวในช่วงต้นเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการติดเลยนะครับแต่เนี่ยถ้าเราวิ่งลอยๆแบบนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามอเตอร์เนี่ยหยุดการทำงานไปแล้วแต่ว่ามันจะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ผมวิ่งเฉลี่ยเนี่ย กด cruise control ไปวิ่งเฉลี่ยอยู่ความเร็วประมาณ 90 100เนี่ยจะเห็นว่าเครื่องยนต์ติดคันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ค่อนข้างเด่นนะครับก็คือในเรื่องของเกียร์นั่นเองครับเกียร์คันนี้เฟืองของเขามีทั้งหมด 3 เกียร์ด้วยกันนะครับส่วนใหญ่นะครับรถในกลุ่มไฮบริดเนี่ยจะเป็นเกียร์เดียวนะครับแต่คันนี้มีด้วยกัน 3 เกียร์นะครับพอมัน 3 เกียร์มันดียังไงเครื่องยนต์เนี่ยมันจะวิ่งในรอบเครื่องที่มันค่อนข้างต่ำครับทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นนะครับและอีกอย่างนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ Cruise Control เนี่ยถือว่าให้มาเจ๋งมากๆนะครับมันเป็น Adaptive Cruise Control ที่ทำจนถึงจุดหยุดนิ่งพอมันเป็นทางโค้งแบบนี้นะครับรถมันก็จะชะลอให้ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยตัวนี้ครับมีแบบ lane keep มีการดึงพวงมาลัยกลับให้แบบอัตโนมัตินะครับเรียกว่าทำงานค่อนข้างเสถียรทีเดียวนะครับอันนี้ผมก็กดไปนะ ขับต่างจังหวัดงี้ขับเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสบายทีเดียวนะครับอ่ะพอแบตเตอรี่เต็มเนี่ยวิ่งลอยๆเนี่ยไฟฟ้าก็เข้ามาแทนที่ตัวเครื่องยนต์นะครับมันจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าเครื่องยนต์ในช่วงต้นที่ทดสอบกันก็ต้องบอกว่าทำงานได้ดีแบบน่าประทับใจในหลายๆส่วนเลยนะแล้วเขาบอกว่า0ถึง100เนี่ยทำได้เพียง 8 วินาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง0ถึง100ให้ดูนะครับและในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยก็ต้องบอกว่าข้างหลังอ่ะเป็นคันแข็งนะครับแต่โดยส่วนตัวนะตั้งแต่ขับมาเนี่ยประมาณจะ100โลละคือผมค่อนข้างชอบช่วงล่างนะครับช่วงล่างในความเร็วที่ใช้งานปกติเนี่ยความตึงตังเนี่ยถือว่าเก็บรายละเอียดถนนได้ค่อนข้างดีนะครับคือมันมีความแบบนุ่มไม่เชิงแบบแข็งจนเกินไปนะครับถือว่าใช้งานได้ดีแต่ถ้าความเร็วสูงๆนะครับความเร็วสักประมาณ120 ขึ้นไปเนี่ยแอบย้วยนิดนึงนะถ้าเทียบกันนะถ้าเป็น Mazda 2 ผมว่าคันนั้นมั่นใจกว่าแต่ Mazda 2 ต้องแลกในเรื่องความตึงตังหรือว่าอาการกระเด้งของตัวรถในความเร็วต่ำนะแต่ความเร็วสูงเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจกว่าแต่คันนี้มีความนุ่มนวลในความเร็วต่ำใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่าขับขี่สบายแต่ความเร็วสูงมากๆนะเกิน120ไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าคันนี้มันมีอาการย้วยนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างนุ่มนะครับคือเขา setting รถให้มันค่อนข้างนุ่มเน้นการใช้งานนะครับในส่วนนี้ในส่วนของเครื่องยนต์สมรรถนะต่างๆนะก็ต้องบอกว่านี่วิ่งลอยๆอย่างนี้นะครับ90ผมกดคันเร่งนะครับไปที่120ให้ดูนะเหมือนเร่งแซงนะครับ เนี่ย จะเห็นกล้องเลยว่า เนี่ยพอเครื่องยนต์ทำงานพร้อมมอเตอร์ครับ เนี่ยโห ผมเผลอนิดเดียวมัน130ไปละคือถ้าเทียบกันในกลุ่ม Eco Car นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าตัวนี้ชนจริงๆนะก็ต้องยอมรับว่าชนกับตัว Honda City นะ Honda City Hybrid ถ้าเทียบกับตัวนี้นะคันนี้แรงกว่าคือแรงอย่างเห็นได้ชัดเลยมันให้ feel ขับรถไฟฟ้ามากๆเลยทีเดียวนะครับคืออันนี้ผมค่อนข้างประทับใจกับอัตราเร่งนะคืออัตราเร่งทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอันนี้ผมถือว่ามันเป็นรถที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความสนุกแล้วก็การขับขี่ถือว่าดีทีเดียวนะครับอีกอย่างนึงครับคือคันนี้ถังน้ำมัน36 ลิตรเท่านั้นนะครับเรียกว่าถังน้ำมันค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่ามันโดนเบียดจากตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับพอมันโดนเบียดจากแบตเตอรี่แล้วระยะทางที่ทำได้นี่ขึ้นหน้าจอนะตอนนี้นะ1ถังเนี่ยวิ่งได้เกือบ700โลนะถ้าบวกกับที่ผมวิ่งไปก่อนหน้านี้นะครับ1ถัง700โลสำหรับรถเล็กขนาดนี้ถือว่าประหยัดมากๆนะครับเดี๋ยวถึงที่หมายเชียงใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ช่วงขึ้นเขาเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ
ก็ตอนนี้มาลอง0ถึง100ในโหมดสปอร์ตกันดูนะครับ 3 2 1 ไป
ครับผมตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราก็เดินทางมาประมาณ500กว่าโลแล้วนะครับก็เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงแบบเลยตากมาแล้วเป็นเถินที่ก่อนจะเข้าเชียงใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเขาและสิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้เลยสำหรับการขับขี่มาในครั้งนี้นะครับคือเครื่องยนต์นั่นเองครับเครื่องยนต์ของ MG3 Hybrid ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าถือว่าเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดเด่นของตัวรถคันนี้เลยก็ได้นะครับแรงม้าแรงบิดต่างๆเนี่ยทำงานร่วมกับมอเตอร์แล้วแรงม้าของเขานะครับอยู่ที่194แรงม้านะครับแรงบิดเรียกว่ามากถึง 250 นิวตันเมตรครับ แรงบิดเนี่ยพอๆรถไฟฟ้า MG4 เลยนะ อันเนี้ยข้อดีมันคืออะไรนะครับ แน่นอนครับ ในการขับขี่ขึ้นทางชันต่างๆ หรือขึ้นเขาเนี่ย คืออารมณ์ต่างๆของตัวรถให้การขับขี่เนี่ยคล้ายๆรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามันมีแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยตัวเลขที่ผมวิ่งมานะ คืออัตราเร่งต่างๆ ที่หน้าจอจะเห็นได้ว่าเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ แน่นอนครับมันได้ทั้งความแรงและความประหยัดนะครับ ถ้าเทียบกันในกลุ่มรถที่มันเป็นไฮบริดที่เป็นรถขนาดเล็กแบบนี้นะ ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่ามีความแรงมากๆนะครับ คือพอรถมันมีความแรงเนี่ย มันมีการขับขี่ที่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งเนี่ยตอนนี้ดันขึ้นเนินหน่อยนึงนะ เนี่ยคุณจะเร่งแซงแป๊บๆเนี่ยโอ้โหความเร็วมันขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะ อันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขับขี่แล้วรู้สึกปลอดภัยนะ เพราะว่าเวลาเราชูดจะแซงเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรถแรงมันมีไว้ทำไมนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถแรงแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของ performance ในการขับขี่เนี่ยอัตราเร่งแซงต่างๆ วิ่งต่างจังหวัดวิ่งมาไกลๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ ก็ยังเหมือนเดิมครับ รถเนี่ยมันมีความนุ่ม ถ้าในการใช้งานปกติเนี่ยวิ่งในเมืองต่างๆนะ ผมบอกได้เลยนะความนุ่มขนาดนี้ผมถือว่าผ่านเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างดีนะ ในส่วนตัวผมชอบช่วงล่างประมาณนี้นะครับ มีความนุ่ม แต่ว่าในความเร็วสูงมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเร็วเกินสัก 120 ขึ้นไปแล้วเนี่ย พอมันเกินปุ๊บช่วงล่างของเขานะครับ คือมันมีความย้วย คือท้ายมันจะเริ่มโดดนิดๆนะครับ คือย้วยๆออกเลย อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยขับขี่อยู่ในเกณฑ์เนี่ย110 120เนี่ยนะ ผมบอกเลยเนี่ยนะสมมติผ่านหลุมต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับเนี่ยพวงมาลัยที่เต้นขึ้นมาอย่างเงี้ยเอ้ยช่วงล่างซับแรงกระแทกค่อนข้างดีทีเดียวเนี่ย MG3 คันนี้ช่วงล่างถือว่าดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสนั่งหลังนะ แต่น้องทอมมี่ที่นั่งมากับผมเนี่ยลองนั่งข้างหลังแล้วบอกว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างดังแน่นอนครับรถสไตล์แฮชแบ็กเนี่ยเสียงลมต่างๆเนี่ยที่มาจากท้ายรถเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเสียงจากด้านหน้ารถพื้นผิวถนนเนี่ยที่เข้ามาปะทะตัวรถเนี่ยวิ่งอยู่100 110นะครับคือเสียงถือว่าผ่านนะครับคือค่อนข้างเงียบนะสำหรับที่นั่งด้านหน้าแต่ด้านหลังอาจจะดังขึ้นมากกว่าที่นั่งด้านหน้านั่นเองนะครับก็โดยรวมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะต้องบอกว่า 1 ถังวิ่งได้เท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ถังน้ำมันเนี่ย36 ลิตร 1 ถัง 700-800 โลผมว่าทำได้เลยนะถือว่าประหยัดมากๆทีเดียวนะครับตัวเลขเนี่ยถ้าในเมืองผมว่าน่าจะดีกว่านี้ด้วยนะเพราะว่าอันนี้การทำงานของตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยสลับไปสลับมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์จะทำงานมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแน่นอนครับวิ่งทางไกลแบบ route ยาวๆแบบนี้เราทำความเร็วแบบคงที่อย่างเงี้ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานเป็นหลักมากกว่าตัวมอเตอร์นะครับแต่ว่าการคำนวณของตัวรถคันนี้นะจะเน้นการใช้งานของตัวมอเตอร์เป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นตัวเครื่องยนต์นะจะเห็นได้ว่าครับตัวเครื่องยนต์ตอนนี้ทำงานอยู่เพราะว่าด้วยความเร็วเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ความเร็วมันเป็นความเร็วคงที่นะครับแต่เนี่ยพอเราถอนปุ๊บเราเครื่องยนต์ดับไปละมีเงียบๆงี้พอเราเร่งปุ๊บต้องการความเร็ว นี่ไฟพอนะครับ นี่มอเตอร์ยังทำงานอยู่ มันเป็นการทำงานโดยที่เราอ่ะไม่รู้สึกนะครับ เพราะว่าเขาจะประมวลผลเองว่าถ้าต้องการกำลังเนี่ยเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ยจะจ่ายพลังงานเข้าไปนะครับ เป็นการตัดต่อพลังงานที่เรียกว่าเราอาจจะสัมผัสไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเขาจะตัดต่อการทำงานเองแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สรุปโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะในเรื่องการขับขี่ เพราะว่าคันนี้ถือว่าเป็น eco car คันเล็กที่ได้ทั้งในเรื่องของพละกำลัง และก็ในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาเติมน้ำมันที่เชียงใหม่นะครับ เรียกว่าหมดถังกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันดูนะครับว่ามันจะได้ตัวเลขประมาณเท่าไหร่นะครับในการขับขี่นะครับ เรียกว่า 1 ถังเนี่ยเดินทางมาถึงเชียงใหม่กันเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวก็มาดูตัวเลขนะครับว่าจะเติมเท่าไหร่กันนะครับ ทั้งหมดถังเนี่ยต้องบอกว่าถังคันนี้มีทั้งหมด 36 ลิตรนะครับ ก็วิ่งไปจนไฟกระพริบเติมไปประมาณนี่ครับ 34 ลิตรนะครับเนี่ยแบบให้ตัดนะครับ เรามาดูตัวรถกันนิดนึงครับกับด้านนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เรียกว่าคุณลืมตัวถังหรือรูปลักษณ์เก่าของตัว MG3 ไปเลยนะครับ แน่นอนว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยนี่ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED นะครับ เป็นลูกแก้วแบบนี้ไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับกระจังหน้านี่พรมแบบนี้นะครับ ก็คือรับช่วงนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยการออกแบบของเขาต่างๆเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับในกลุ่มของรถไฟฟ้านะครับ คือมันค่อนข้างทึบทีเดียวนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับ ระบายพวกช่องแอร์ต่างๆ หรือว่าตัวหม้อน้ำนั่นเองนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ คือถ้ามองโดยรวมด้านหน้าของตัวรถนะ ก็จะมีความแบบค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ออกไปทางคล้ายๆกับรุ่นพี่ของเขาอย่าง MG5 นะครับ ผมว่าตัว MG5 เนี่ยจะออกค่อนข้างสวยกว่านะครับ คันนี้ตัวท็อปแน่นอนครับ มันมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ คันนี้มันมี Adaptive Cruise Control แต่ว่าเขาไม่มีตัวเรดาร์นะครับ เพราะว่าเขาทำงานจากกล้องด้านบนนั่นเองนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็จะทำงานในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ด้วยกันนะครับมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับล้อเนี่ยมีขนาด 195/55 R16 นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ มิติโดยรวมนะ คือผมต้องบอกว่านี่ครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยมันแอบกลบซุ้มไปนิดนึงนะ เท่าที่ผมขับมานะ ผมว่าล้อคันนี้ถ้าให้ดีใส่ 17 นิ้วเนี่ย ผมว่ากำลังดีนะครับ ถ้าใครชอบในการแต่งรถนิดนึงนะ ผมว่าอันนี้กำลังสวยเลย อันนี้กล้องมาแบบนี้กล้องรอบคันนะครับ อันนี้ สิ่งที่ไม่มีนิดนึงก็คือคันนี้ไม่มี blind spot นะครับ กุญแจก็เป็นแบบ keyless นะครับ ก็กดที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวรถนี่เป็นแบบแฮชแบ็กนั่นเองนะครับ คือท้ายเปิดขึ้นด้านบนเหมือนกลุ่มเดียวกับพวก Mazda 2 หรือ Honda City นั่นเองนะครับ มาดูที่ด้านท้ายกันนะครับ ท้ายนะครับเส้นต่างๆนี่ก็คือไฟนี่คือเป็นแบบ LED นั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ โดยรวมเนี่ยถ้าถามผมผมชอบส่วนด้านท้ายนะ ผมว่าดูมีการออกแบบที่ค่อนข้างลงตัวทีเดียวนะครับ ถ้าปิดโลโก้ MG ไปนี่ดูไม่ออกนะครับ เป็นรถของ MG นี่เรียกว่ารถในกลุ่มยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับก็เรียกว่ามีการผสมผสานนะครับ ข้างล่างก็เป็นนี่ diffuser แบบนี้นะครับท่อเสียอยู่ด้านข้างแบบนี้ครับ คันนี้มีทั้งกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ให้รอบคันแบบนี้ครับ เรามาเปิดฝาท้ายกันดูครับ ฝาท้ายเปิดมาแล้วครับ พื้นที่การเก็บของถือว่าเหลือๆนะครับ แน่นอนมีชุดแบตเตอรี่ห้องเครื่องต่างๆนี่มันค่อนข้างเต็มนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ก็อยู่ที่ตำแหน่งด้านท้ายนะครับ ท้ายนี่สามารถเปิดได้นะครับ เป็นแบบ 60-40 นะ คือแบ่งตัวเบาะอย่างนี้นะครับ 60 แล้วอันนี้ฝั่งที่ 40 นะครับ เวลาเปิดไปแล้วนะครับ เรียบไหมก็ต้องบอกว่ามีเนินหรือหนุนขึ้นมานิดนึงครับ จะหนาๆนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง City เนี่ย City เขาจะค่อนข้างเรียบไปเลยนะครับ จุดสำคัญของคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ครับภายในอย่างแรกเลยนะครับ นี่มีแอร์หลังให้พร้อมช่องเสียบ USB นะครับหลายๆ คนเรียกร้องนะครับว่าบางค่ายเนี่ยเขาไม่มีแอร์หลังแต่คันนี้มีมาให้นะครับ เรียกว่าห้องโดยสารเย็นแน่นอนครับ ทั้งตอนหลังแล้วก็ตอนหน้านะครับ ก็พื้นที่ต่างๆ นี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ City ผมว่า City มีพื้นที่มากกว่านะในเรื่อง legroom ตำแหน่งต่างๆเนี่ยครับจะเห็นว่าคืออันนี้ถอยเบาะมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยผมลองนั่งแล้วตำแหน่งตัวเบาะเนี่ยการเอียงของตัวเบาะก็ถือว่าโอเคนะ คือนั่งไม่ได้แบบรู้สึกอึดอัดอะไรมากนะครับตำแหน่งหัวต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นหลุมขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้หัวเราเนี่ยนั่งไม่ค่อยติดนะครับ ก็คือเรียกว่านั่งก็ยังสบายอยู่นะครับไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะครับสำหรับด้านท้ายรถนะครับ เรียกว่านั่งได้นะครับมาถึงภายในตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันหน้าจอกันก่อนเลยครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยจริงๆก็ถ้าใครใช้ MG มานะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับหน้าจอแบบนี้นะครับ คือการใช้งานต่างๆเนี่ยคือเป็นแบบระบบสัมผัส บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันใช้ยากใช่ไหมครับแต่ว่าตอนหลังนะครับเขาก็ทำปุ่มนี่ครับปุ่มทางลัดมาให้นิดนึงครับนี่อะไรที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือเนี่ยพวก lane keep ต่างๆ cruise อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าทำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่จุดที่ผมรู้สึกว่าอยากให้เขาปรับเปลี่ยนนะครับ คือปุ่มเนี่ยครับปุ่ม cruise เนี่ยคือถ้ามันออกมาจากหน้าจอนะ เพราะสุดท้ายเวลาเราขับขี่เนี่ยเราอาจจะใช้ปุ่มนี้เยอะนะครับ หรือปุ่มเป็นหน่วงนะครับทำให้การดึงกำลังไฟกลับมาเนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยมันสามารถปรับตั้งได้ถึงระดับ3นะครับก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากสำหรับการขับขี่เนี่ยคือถ้าคุณใช้บ่อยๆ หรือคุ้นๆเนี่ยจะรู้สึกว่าปุ่มเนี่ยมันมีความจำเป็นในการใช้งานมากๆทีเดียวนะครับแต่ว่านี่ครับเขามีโหมดการขับขี่นะครับแยกออกมาให้แล้วนะครับทำให้เราสะดวกต่อการใช้งานครับโหมดการขับขี่ของเขานี่มีตั้งแต่ normal sport แล้วก็ eco mode นะครับเรียกว่ามี 3 โหมดให้ใช้ในการขับขี่ด้วยกันครับหน้าจอเนี่ยแสดงสถานะต่างๆนี่แสดงสถานะการไหลเวียนของพลังงานเนี่ยทำให้ดูว่าตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับในการทำให้แอร์เย็นนะครับเรียกว่าไปปั่นคอมนั่นเองนะครับด้านขวาก็จะเป็นปรับหน้าจอต่างๆนะครับให้เรียกดูว่าการใช้งานของเขาเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับก็สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับปรับเครื่องเสียงก็ต้องกดปุ่มนี้ แล้วก็มาปรับตรงตำแหน่งนี้ก็คือต้องบอกว่าใช้ความคุ้นเคยนิดนึงนะครับเพราะว่าเอาตรงๆ คือถ้าคุณไม่ได้ขับ MG เนี่ยจะใช้รู้สึกว่าใช้ค่อนข้างยากนะแต่ว่าถ้าคุณอยู่กับเขาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอ่ะคุ้นชินแล้วฝั่งนี้ก็เป็นพวก Cruise Control แล้วก็ Adaptive Cruise นะครับปรับตั้งว่าให้มันใกล้รถคันหน้า หรือว่าไกลจากรถคันหน้านะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่ะ นี่ด้านซ้ายให้ไกลหน่อยด้านขวานี่ให้ใกล้หน่อยครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ2ก้านแบบนี้นะครับ หัวตัดท้ายตัดโดยรวมก็ประมาณนี้นะฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าครบครันนะครับ มีมาให้นะครับ การตกแต่งภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็วัสดุต่างๆ ถือว่าอันนี้ผมยังไม่รู้ราคานะ แต่รถในกลุ่มนี้ผมถือว่าใช้ได้นะครับ คือเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นจุดบุนุ่มนะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่พลาสติกที่ดูแบบดีมากนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยสีสันการออกแบบของเขาเนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะครับ จุดที่แบบเราต้องสัมผัสบ่อยๆเนี่ยมันยังเป็นจุดบุนุ่มผมถือว่าโอเคนะเบาะเป็นเบาะผ้านี่ คือจริงๆนั่งทางไกลก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่านี่ผมแอบเห็นมันมีปีกขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าขาเรามันไม่ห้อยจนเกินไปครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวัสดุต่างๆนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ นี่สามารถเก็บได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดวางแก้วน้ำอันนี้เป็น wireless charger นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็สามารถเสียบช่อง USB เพิ่มได้อีก 2 ช่องนะครับ Type C แล้วก็ USB นะครับ ปกตินี่เรียกว่ามีมาให้ครบๆนะครับ Auto Brake Hold มีมาให้นะครับ เกียร์เป็นแบบหมุนนะครับ อันนี้เกียร์ผมว่าดีขึ้นนะ เพราะว่าถ้าคุณเคยใช้ MG นะครับ มันจะรู้สึกว่ามันเข้าหรือยัง แต่คันนี้นี่ มันจะมีแบบสลักนิดนึงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้า N แล้วนะ เข้า R แล้วเข้า P แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเขาปรับมาให้เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ เป็นปุ่มกดเลยดีกว่า ผมว่ามันใช้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ปุ่มต่างๆ นี่ปรับกระจกด้านข้างล็อกนี่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ การตกแต่งภายในก็ถือว่าดูดีนะครับ ไม่ได้ดูแย่อะไรนะ แต่ในส่วนของเรื่องหน้าตาเนี่ยแล้วแต่ความชอบ แต่ส่วนตัวผมว่าหน้าตาด้านหน้านะของตัวรถเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนิดนึง มันดูตุ่นๆน่ะ คือ MG4 มันดูแบบเฟี้ยวเลย MG5 เนี่ยดูซิ่งเลย แต่คันนี้มันจะดูแบบดูป้อมๆไปนิดนึงนะ แต่ส่วนท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรับได้แล้ว ผมว่ามันค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมเราก็เดินทางมาถึงเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดินทางมาทั้งหมด 600 กว่ากิโลนะครับ รถคันนี้เล็กๆ แบบนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับ เดินทางน้ำมันถังเดียวมาถึงเชียงใหม่ทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าประหยัดมากๆทีเดียวนะครับ เราเติมน้ำมันกลับไปทั้งหมด 34 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันมีความจุ 36 ลิตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขเฉลี่ยโดยรวมนะครับออกมาได้นะครับ เรียกว่าอยู่ประมาณ 19 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับการขับขี่ของผมเนี่ยไม่ได้เน้นการประหยัดน้ำมันนะครับ คือเน้นการใช้งานจริง ๆ เหมือนใช้ชีวิตจริงครับ มีความเร็วสูงบ้างทดลองในบางช่วงนะครับของเส้นทาง และความเร็วเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณ 110 ถึง 120 นะครับยืนพื้นเลยทำให้รู้สึกว่าตัวเลขของเขาเนี่ยออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่ประทับใจมากๆแน่นอนครับในเรื่องอัตราเร่งนะครับ ต้องบอกว่าในรถกลุ่มเดียวกัน ถือว่าคันนี้อัตราเร่งดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในตลาดณตอนนี้นะในส่วนของช่วงล่างนะครับก็ต้องบอกว่ามีการเกาะถนนที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเก็บหลุมเก็บบ่อต่างๆเนี่ยถือว่าผ่านเลยทีเดียวนะครับในส่วนตัวผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับค่าตัวคงต้องมารุ้นกันอีกทีนะครับแต่ว่าวันที่ออกคลิปเนี่ยตัวเลขก็ต้องมาแล้วแน่นอนครับยังไงก็ตามนะผมว่าตัวเลขเนี่ยต้องมีเลข 6 อย่างแน่นอนครับผมอาจจะบอกแล้วว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับในการขับขี่ลองมาทดสอบการขับขี่กันดูนะครับว่าดีอย่างที่ผมพูดอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับ MG3 คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ